มาปลดล็อกปืนทองไปด้วยกัน นี่ครับ
ทองแล้วดิขนาด
KRISS Vector
นี่ทองแล้วนี่ทองนี่ก็ทองแล้ว <chuckles> อันนี้ก็แล้วกัน อาปล่อย
Hardpoint Hardpoint
มาหนึ่งตัว
โอ้โห
อ่ะร่วงแล้ว
เอาระเบิดไปกิน
เฮ้ยธนู เฮ้ยมันเห็นได้ไงวะ
ทำไมเดือดจังอะ
เดือดเดือดมาก
โอ้ย ไม่ให้ทำมาหากินกันเลย ระเบิด
มันมีทั้งธนูทั้งอะไรไม่รู้เต็มหมดเลย
โอ้ยเต็ม
อื้อหือ นอนนอนนอนขออนุญาตนอนอื้อหือ
เอาเรื่องครับผม ไปแล้ว
เอ้า ไม่ใช่เพื่อน
โอ้ย
ไอเราก็นึกว่าเพื่อน
ขออีกตัวเดียวได้บอ อีกตัวเดียวเองอะ
เออเออ
ฮ่อฮ่อ ขอลอยหน่อย
อู้
เอาโอเค Play safe play safe play safe หน่อยครับ วางไปก่อนโดนไม่โดนค่อยว่ากัน
อืมลูกสอง
โอ้โห เอา อะไรครับเนี่ย
ขออนุญาตเป็นลูกโอ้ยลูกสอง
ไม่รู้อะ เอา โล่ฟาดโล่ฟาด เอาโล่ฟาดมาไอ้หนูเออ เออมอต้าตัวเอง
ระเบิดอะไรเออ
เอออีกแล้ว
อื้อหือ้
โอ ยตายตาย
เออโดนโล่ มาจริงว่ะโล่อะ อืมโดนโดนโอ้ยอื้อหือโล่แม่ง
สู้ตายครับผม
ระเบิดอื้อหือ
โอ้โหนี่มัน
ตูมตามตูมตาม
เดี๋ยวนะ แล้วจะโอ้โห
โอ้แตกไปเป็นถัง
กระสุนหมดก่อน นอนกันเยอะเหลือเกิน นี่ไง เอาไปกินครับผม ตัวเดียวเอง
เอาสิเอาสิไฟใครไม่รู้อะ
โอ้
โอ้ย โดนอีกแล้ว
เดี๋ยวนะ เขานี่เหรอ เอานั่นไง
ยิงมั่วไปก่อน มั่วไปก่อนยิงมั่วไปก่อน เออแล้วก็ล่วง
โอ้ย ธนูระเบิด
อุ้ยโอ้โหเยอะจัดตรงนี้
เอาไปกิน โอ้โห แก๊สพิษ มันมองไม่เห็นนะครับ
ไปไหนเอาโอ้โหอยู่นี่
อยู่ไหนอะ โอ้พี่หมอบเก่งกว่า เดี๋ยว
บังบัง
ขอนอกเวลาแป๊บนึง
เป็นไรพี่
เปล่า บอกฝั่งนู้นเผื่อได้ยิน
ไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็น จุ่มไซส์จุ่มไซส์จุ่มไซส์เอื้อ โดนอะไรไม่รู้ ธนูอีกแล้ว
ธนูป่ะเอ้ยนี่ไง โอ้โห
ตึงเกินตึงเกิน
เกินไป
ตึงเกินอะไรไม่รู้ มาตีมาตี เอาเพื่อนเพื่อน
เกินไปหัวหน้า
หัวหน้าหัวหน้า
โอ้กำลังเล่นระเบิดเลย เขามาทางนี้แหละดูแล้วเอา
รัวรัวโอ้โหแต่เยอะเยอะ
โอ้โหจอสั่นเอ้ย ทำไมต้องเป็นฉัน มั่วไปครับมั่วไปครับผม โอ้โหตามมายิง
ควันไข่วะเนี่ย <laughs> ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นเข้าไปหาเลยแล้วกัน
เครื่องบินเครื่องบินมันเครื่องบินมัน
อู้
แต่มีเครื่องบิน หนีก่อน ล่วงยังล่วงยัง ล่วงแล้ว
เฮ้ยหลัง
โอ้โดน
โอ้โหเต็มไปหมดเลย
ความนัวความนัวนี้
เดี๋ยว ให้หายใจหายคอก่อนได้ไหมเนี่ย
ตึงจัดอะ
เฮ้ยได้เสย
บ้าจริง
อีเสียดาย เกินไป
โดนไปดิโดนไปดิ
เออเฮือ
โดนโดน เอาสิโดนโดน
สวยครับ
เอาสิมาตีมาตี
ยิงขาก็ได้
ขออนุญาตหัวสองตัวนะ ตัวที่สาม เฮ้ยสุดหมด
โอ้ย
เออเอาหมดโอ้โหตายแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
กระสุนหมดอย่างตึงเมื่อกี้
ไอ้พวกชอบนอน
อุ้ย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  โอ้โหมาตายเลย
อยากนอนบ้างจังเลย โอ๊ยพอแล้ว
โอ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว ทีนี้ก็ไม่ทันแล้วระเบิด มั่วไปหมดเลย
โอ้ยเก็บหมดนะ
นั่นไง
แอสซิสแอสซิก็เอาแอสซิก็เอา เครื่องบินให้มาเครื่องบินให้มา ไม่มี โอ้ไกลๆอ๋อนี่ของเรา
โอ้โห พ่อคุณ
อือหือ
เอาไปกิน
อืม ในรูในรู โดนนัดยังมีรูเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหโล่เพื่อนโล่เพื่อน
ไม่ให้พูดให้เกิดกันเลย
มัน
เดี๋ยว
นำไปก่อนหลังโอ้โหเกิดหลังเรียบร้อย
เดี๋ยวไม่ได้เหรอ
เดี๋ยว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  ไหนวะเนี่ย
ไม่ให้ใจหายใจหายคอเลยเหรอเนี่ย
โทษทีน้องใบสันพี่สุดเยอะ
อุ๊บ RPG เฮ้อ มาเด
อืมเต็มตัวนะ
โหดแท้พ่อหนุ่ม RPG
เรียบร้อย โอ้ยมีพ่อหนุ่มมาพีมาหนึ่งว่ะ
โอ้ โอ้เออ ไม่รู้จะร้องอะไรแล้ว
พ่อหนุ่ม RPG ผมก็มีครับ เต็มคาราเบลเต็มคาราเบลมาดิครับ อุ้ยนี่มันพ่อหนุ่ม RPG โอ้โหมาเกิดใกล้ๆได้ไงวะ
พอแล้วเครื่องบินป่ะเครื่องบินป่ะโอ๊ย นั่นไง
เรียบร้อย
โอ้ ยอมยอม
อุ้ยตายตายตาย อุ้ยอุ้ย เรียบร้อย เอาเพื่อนเพื่อน
โอ้โห
อะไรเยอะแยะไปหมด
จะปีนไปทุบซะหน่อย
อุ้ย
RPG เหรอครับ อุ้ย
ระยะเผาขนเราก็ยิงนะ RPG
ไม่ RPG มันเถื่อนจังวะ
เฮ้ยโดนอะไรโอ้เครื่องบินอีกแล้ว
อ้าเฮือ
ไม่โดนไม่โดน
ไม่ไหวแล้วเครื่องบินต้องยิงก่อนแล้วนั่นไง
ก็ยิงอยู่เยอะจัด เรียบร้อยเครื่องบิน
แฮร์ริเออร์
โอ้ลง RPG โดนแล้วโดนแล้วโดน นั่งทำอะไรจ๊ะอุ้ยโอ้โดนทุบ มันอ้อมข้างหลังดีจัง
กระสุนน้อยจังอ่ะ
โอเค แอซีดแอซีด
โอ้โห
เฮ้ย หลัง ว้าว
เออ
เรียบร้อยใสๆครับผม ใสจริงหรือเปล่าไม่รู้ แต่รู้ว่าใสยิ่งกว่าแก้วนะ
โอ้โห
มีRPG นี่มา
เจอตัวสักที
เรียบร้อย
เอ้าเรื่อง
ที่เหนือครับ
Give it to me like.